เรียนแพทย์หญิงสรินาแสงอรุณนะครับวันนี้เนี่ยผมนายธีทัศน์จิกุนทศนะครับตัวแทนนักเรียนโรงเรียนนครสวรรค์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีข้อสงสัยต่างๆ นานามากมายนะครับเกี่ยวกับปัญหาของเรื่องโควิด -19 ในสถานศึกษานะครับวันนี้เนี่ยจึงขอความอนุเคราะห์นะครับคุณหมอในการไขข้อสงสัยต่างๆ ให้กับพวกเราชาวโรงเรียนนครสวรรค์นะครับจะได้มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตถัดไปในโรงเรียนนะครับ ขออนุญาตเริ่มที่ประเด็นแรกเลยนะครับหมอครับ ก็คือในกรณีที่มีเพื่อนนะครับติดโควิดในชั้นเรียนเนี่ยตรวจพบเชื้อวันนี้นะครับ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนในห้องที่ใกล้ชิดเนี่ยนะครับ มีโอกาสจะติดโควิดไหมและมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนครับคุณหมอครับ
อ๋อค่ะก็ในเรื่องของความเสี่ยงในการติดเชื้อใช่ไหมคะหลังจากที่เราทราบว่าเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกับเราเนี่ย เพิ่งป่วยเป็นโควิดใช่ไหมคะอันที่หนึ่งต้องย้อนดูค่ะว่าโอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยมันสัมพันธ์กับอะไรบ้างมี 2-3 เรื่องอันที่หนึ่ง เราพูดคุยโดยไม่ใส่แมสไหม เพราะฉะนั้นเรื่องการใส่แมสได้สำคัญอันที่สองคือ ถ้าเราไม่ใส่แมสแล้วเนี่ยเราเว้นระยะห่างกับเขาได้ไหม เราเว้นระยะห่างเขาเกิน2 เมตรไหม อันที่สามก็คือว่าในการรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยเรารับประทานอาหารร่วมกันแล้วแบบเปิดแมสรับประทานอาหารร่วมกันหรือไม่
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีอยู่ 2-3 เรื่องที่จะทำให้เป็นประเด็นในเรื่องของความเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย
ครับผม
ค่ะ
และในกรณีที่เพื่อนๆในห้องนะครับ เกิดความตระหนกตกใจ แล้วก็เลยไปขอตรวจโควิดที่ห้องพยาบาลอะไรเงี้ยครับหมอครับ ตรงนี้ผมอยากรู้ว่า มีความจำเป็นที่ต้องตรวจเลยไหมครับ
ค่ะก็ในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็เนื่องจากวัคซีนเนี่ยค่อนข้างที่จะฉีดได้ครอบคลุมในเข็ม1เข็ม2ไปจนถึงเด็กกลุ่ม5ขวบขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนแล้วแล้วก็มีประวัติว่าสัมผัสใกล้ชิดอยู่กับคนที่เสี่ยงติดเชื้อหรือคนที่ติดเชื้อเนี่ยอยากให้ลองสังเกตอาการดูก่อน
อืม
สามารถสังเกตอาการก็เหมือนไข้หวัดทั่วไปแล้วก็ถ้าจะตรวจแล้วให้ได้ผลจริงๆก็แนะนำว่าประมาณ5วัน หลังจากที่เราสัมผัสหรือจะก่อน5วันก็ได้เดี๋ยวเราสังเกตว่าเรามีอาการไหม
อืม ครับผม
นะแล้วก็ช่วง5วันแรกแล้วก็อาจจะถึงที่10วัน อย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะถ้ามูตรวจแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็น่าจะ เสร็จสิ้นขบวนการสำหรับในแต่ละรอบนั้นที่สำคัญค่ะคือ1ต้องดูว่ามีอาการไหม
อืม
ค่ะแล้วก็2ในช่วง5วันแล้วก็10วัน
ครับผม ถัดมานะครับก็คือในกรณีที่เราเนี่ยมีการสัมผัสผู้ป่วยหรือว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับหมอครับ ผมอยากรู้ว่าควรมีระยะเวลาเท่าไหร่หลังจากการสัมผัสครับจึงจะต้องไปตรวจหาเชื้อครับผม
เมื่อกี้เราพูดไปแล้วเรื่องของการตรวจหาเชื้อเนาะ
อืม
ก็คือคล้ายการตรวจ ATK แล้วก็ที่ประมาณ5วันหลังการสัมผัสหรือเมื่อมีอาการนะคะแล้วก็อาจจะเป็นอีกรอบหนึ่งที่ Day 10 หรือ ตัวมีอาการก็คือ2รอบ Day 5 หรือ Day 10
อืม
ค่ะ
ครับผม2ช่วง
ค่ะ2ช่วงค่ะ
นะครับแล้วในกรณีที่เนี่ยมีอาการไอมีน้ำมูกเจ็บคอหรือมีอาการที่เข้าข่ายกับการติดเชื้อนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีความใกล้ชิดแล้วก็ไม่ได้สัมผัสผู้ป่วยตรงนี้ผมอยากรู้ว่ามีความจำเป็นที่ต้องตรวจหาเชื้อไหมครับ
ก็เราไม่ได้มีเชื้อโควิดหนึ่งเดียวในโลกนี้เนาะเราก็ยังมีโรคอื่นเนาะไข้หวัดทั่วไปที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสทั่วไป หรือไข้หวัดคออักเสบจากเชื้อแบคทีเรียย้อนกลับไปค่ะว่าอันที่หนึ่ง เราก็ไม่ได้มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อใช่ไหมคะ
ครับ
อันที่สองอาการอาจจะเป็นไข้เจ็บคอนิดๆหน่อยๆเราลองทานน้ำอุ่นเยอะๆนะคะทานอาหารพวกผลไม้ที่เป็นวิตามินซีแล้วก็พักผ่อนให้มากขึ้นแล้วก็ลองกินยารักษาตามอาการยาลดน้ำมูกแก้ไอละลายเสมหะหรือแม้แต่ลดไข้ลองบรรเทาอาการในนี้ดูก่อนว่าแล้วมีอาการดีขึ้นไหมถ้าดีขึ้นก็รอบนี้เราก็ไม่น่านะ
อืม อืม อืม
อย่างที่บอกอะค่ะเนาะค่ะ
ครับผม ครับแล้วในกรณีที่มีการติดเชื้อแล้วนะครับ อยากรู้ว่าจำนวนวันที่จะต้องมีการรักษาจำนวนวันกักตัวแบบไหนครับที่จะเรียกว่ามีความถูกต้องที่สุดครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คนกังวลกันเยอะแล้วก็ข้อมูลก็อาจจะยังไม่ได้
อืม
มีมากนัก แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็จากที่ได้เห็นข่าวแล้วก็มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญมาพูดถึง เขาก็พบอย่างนี้ค่ะว่ายังไงก็ตามให้แนะนำว่า เมื่อพบว่าตัวเองติดเชื้อจากการตรวจอย่างน้อยก็คือ ATK เป็นบวกเนี่ย ผู้นั้นเนี่ยจะสามารถที่จะแพร่เชื้อได้ในช่วง
อืม
ตั้งแต่จนถึงได้ประมาณ 5-7 วัน เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยในช่วง
ครับ
5-7 วันแรกเนี่ยขอให้รักษาตัวแล้วก็แยกกักตัวเอง เพราะจากการศึกษาวิจัยก็พบว่ายังคงมีเชื้อซึ่งสามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อได้
อืม
ส่วนอีก 3 วันหลังที่จะครบ 10 วันอีก 3 วันหลังเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการใส่แมสเว้นระยะห่าง DMH แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่แพร่กระจายเชื้อค่ะ
ครับผม คำถามถัดมาครับหมอครับคำถามนี้ ยอดฮิตจริงๆไม่ถามไม่ได้
แต่ละข้อก็ฮิตหมดเลยนะคะ
<laughs> ครับก็คือ ในกรณีที่เคยติดเชื้อโควิดแล้วครับหมอครับ
ค่ะ
หายแล้ว สามารถกลับมาติดซ้ำได้ไหมครับ
โดยส่วนมากเขาก็พบว่าไม่ติดซ้ำแต่ก็มีว่าติดซ้ำได้เพราะว่าอย่างที่บอกเชื้อมันก็มีกลายพันธุ์นู้นนี้นั้นเพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
เราก็ต้องอยู่กับเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือ1แล้วก็ป้องกันตัวเองไม่ให้ติดดีที่สุดวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดอันที่1ก็อยากแนะนำเรื่องของการฉีดวัคซีน
ครับ
นะคะอย่างน้อยเนี่ยผ่อนหนักเป็นเบาผ่อนจากอาการที่รุนแรงก็เป็นมีอาการน้อยหรือแทบไม่มีอาการแต่ฉีดวัคซีนแล้วไม่ป้องกันตัวไม่ได้ยังคงควบคู่กับการ DMH สวมหน้ากากเว้นระยะห่างแล้วก็การล้างมือสุขอนามัยส่วนบุคคลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ในปัจจุบันครับหมอครับอันนี้ขออนุญาตสอบถามครับ
ค่ะ
สามารถถอดแมสได้หรือยังครับและมีความเสี่ยงไหมครับหมอครับ
จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วอย่างที่กล่าวไปแล้วค่ะในทุกๆข้อในทุกข้อปฏิบัติล้วนแล้วแต่มีเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ย
อืม
สามารถที่จะถอดได้ไหมถอดได้
อืม
มันจะมีข้อบ่งชี้เช่นถอดได้กรณีไหน1อยู่คนเดียว
อืม
ถอดได้อันที่2ไม่ได้ไปที่แออัดถอดได้
ครับ
แต่กรณีไหนบ้างล่ะที่ยังอยากขอความร่วมมือให้ใส่
ครับ
อันที่1การไปในที่ที่เป็นการรวมกลุ่มคน
อืม
ที่โรงเรียนก็เป็นที่ที่รวมกลุ่มคนหลักร้อยหลักพัน
ครับ
หรือ2กลุ่มคนที่เป็นกลุ่ม608นะคะผู้สูงอายุกลุ่มที่มีโรคประจำตัวโรคเรื้อรังหรือกลุ่มเด็ก นะคะอันนี้ก็ขอแนะนำเพราะว่าโดยตัวพื้นฐานของร่างกายเนี่ยก็อาจจะมีความอ่อนแอหรือมีภูมิคุ้มกันที่อาจจะไม่เหมือนกับกลุ่มปกติ
อืม
นะคะแล้วก็ ในการที่เข้าไป รวมกลุ่มกันหลายๆคนหรืออยู่ในห้องอยู่ในสถานที่ที่ ไม่มีการระบบระบายอากาศที่ดีมากพออันนี้ก็ยังต้องขอว่า อาจจะต้องใส่ แต่ช่วงนี้ก็ผ่อนคลายขึ้นเยอะค่ะ
อืม ครับ
ผ่อนคลายขึ้นเยอะเราเดินคนเดียวเราไปออกกำลังกายไปอย่างเงี้ยก็ผ่อนปลน ในเรื่องของการถอดแมสบ้างแล้วนะคะก็จะมีเรื่องเดินคนเดียวนั่งอยู่คนเดียว ออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถถอดแมสได้ค่ะ
อืม ครับผม ต่อมานะครับในกรณีที่มีการติดเชื้อโควิดนะครับสามารถรักษาตัวเองที่บ้านได้ไหมครับหมอและมีแนวทางไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ย้อนกลับไปค่ะในการติดเชื้อโควิดเนี่ยรักษาเองที่บ้านได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ยเราดูที่ความรุนแรงนะคะว่าตัวเองเป็นกลุ่มรุนแรงไม่มีอาการหรือรุนแรงเล็กน้อยปานกลางหรือรุนแรงมากในกลุ่มอันนี้ก็บวกกับมีเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่
อืม อืม
1เราดูเรื่องอาการความรุนแรง2กับการเป็นกลุ่มเสี่ยงถ้าเราเป็นกลุ่มอาการน้อยและเราไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงเราสามารถที่จะดูแลตัวเองที่บ้านได้ในการดูแลที่บ้านได้เนี่ยก็จะมียาที่ใช้รักษาตามอาการกับยากลุ่มที่เป็นกลุ่มยาต้านไวรัส
อืม
แบบนี้ค่ะก็คงจะอนุญาตแยกให้คร่าวๆเพราะว่าจริงๆแล้วโควิดมันก็คือไวรัสตัวหนึ่งนะคะมันก็สามารถที่จะหายแล้วก็บรรเทาอาการได้มีแค่บางกลุ่มคนเท่านั้นที่จะ turn on หรือทำให้เป็นอาการที่มีอาการรุนแรงหรือมีภาวะแทรกซ้อนต่อไปค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยที่โรงเรียนครับมีการจัดกีฬาสีนะครับหมอครับก็ได้มีการ
ค่ะ โอ้โห
ซักซ้อมแล้วก็
น่าสนใจมาก
ใช่ครับรวมกลุ่มกันใหญ่เลยนะครับแต่ทีนี้
ค่ะ
พบเจอปัญหาครับหมอที่สระว่ายน้ำที่โรงเรียนครับมีเพื่อนผมไปซ้อมว่ายน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพบว่ามีคนนะฮะติดโควิดในสระว่ายน้ำเดียวกันครับ
ค่ะ
ตรงนี้ผมอยากรู้ว่า ในสระเดียวกันเนี่ยเรามีโอกาสไหมครับที่จะติดโควิดมีความอันตรายไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกงี้ค่ะ สระว่ายน้ำเนี่ยมี ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น จะมีการเติมคลอรีนเนาะ
อืมใช่ครับ
มันจะมีค่ามาตรฐานของการใส่สารฆ่าเชื้ออยู่แล้วซึ่งเราพบว่าถ้าค่าคลอรีนที่มันมีค่า เกินอยู่ในปริมาณที่พอดีเนี่ยมันสามารถฆ่าเชื้อได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก การว่ายน้ำเนี่ย ในน้ำที่เราดูเรื่องของค่ามาตรฐานเรื่องของคลอรีนในน้ำแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในเกณฑ์เนี่ย ไม่ได้ติดจากตัวน้ำเป็นตัวพาแต่อาจจะติดจากพฤติกรรมอย่างอื่น
อืม ครับ ข้อสงสัยข้อสงสัยหนึ่งก็คือในปัจจุบันนะครับ การคัดกรองอุณหภูมิโดยการสแกนอุณหภูมินะครับคุณหมอครับ ยังมีความจำเป็นอยู่ไหมครับผม
เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะอัปเดตทันสมัยมากๆเลยเดี๋ยวอาจจะต้องรอให้ทาง
ครับ
ทีมส่วนกลางเนี่ยได้พิจารณาอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
แต่เรื่องของการวัดไข้เป็นหนึ่งในข้อหนึ่งที่มีคนพิจารณาว่า จะ ตัดทิ้ง
จะตัดทิ้งนะครับ
แต่ยังต้องรอประกาศอีกนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ก็ข้อหรือแนวทางปฏิบัติเนี่ยกำลังจะถูกรวบรวมแล้วก็อัปเดตให้เท่าทันกับสถานการณ์ในการที่เราจะประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่น
ครับ
มี 2-3 เรื่องค่ะที่จะต้องรอฟัง 1 เรื่องของการคัดกรองอุณหภูมิ
ครับ
2 การถอดหน้ากาก
อืม
ถอดเมื่อไหร่ใครถอดได้บ้างที่สถานที่ใด
ครับ
กับอันที่ 3 คือเรื่องของการตรวจ ATK 2-3 ประเด็นเรื่องนี้ค่ะกำลังอยู่ในช่วงที่จะนำเสนอเพื่อเข้าสู่ในการพิจารณาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตาม การดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคลเนี่ยก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับก็คุณหมอก็ได้ไขข้อสงสัยต่างๆนานามานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมในช่วงสุดท้ายนะครับผมอยากให้คุณหมอเนี่ยฝากในเรื่องของแนวทางการปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับให้ห่างไกลจากโควิดครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกท่านเลยค่ะเด็กที่อายุ5ปีขึ้นไปนะคะหรือผู้ใหญ่ที่อายุ18ปีขึ้นไปฉีดวัคซีนค่ะอย่างน้อยให้ครบตามเกณฑ์นะคะก็เป็นภูมิคุ้มกันแรกเป็นเกราะป้องกันที่ตัวเองสามารถเกราะป้องกันของตัวเองชั้นแรกได้แล้วอีก 2-3 ชั้นถัดไปก็คือในเรื่องของการเว้นระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เรื่องของการล้างมือนะคะแล้วก็การดูแลที่จะไม่นำพาตัวเองที่ไปอยู่ในที่ที่แออัดหรือระบบระบายอากาศที่ไม่ดีและสุดท้ายก็คือว่าถ้าเมื่อทราบว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบาย พยายามที่จะดูแลตัวเองสักนิดพักผ่อนร่างกายให้หายดีแล้วก็ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองหายได้เร็วขึ้นแล้วก็ไม่ไปแพร่เชื้อต่อผู้อื่นก็เพียงแค่นี้ค่ะก็จะสามารถที่จะทำให้เรา go on move on แล้วก็อยู่กับมันได้ในสภาวะที่ปกติค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์นะครับทุกคำแนะนำเนี่ยเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะปฏิบัติตามนะครับเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพของเรา นะครับก็ในนามของโรงเรียนนครสวรรค์นะครับคณะครูคณะผู้บริหารรวมถึงนักเรียนโรงเรียนนครสวรรค์นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับแพทย์หญิงเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับที่ได้ให้เกียรติมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไขข้อสงสัยต่างๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ถัดไปนะครับซึ่งตัวผมเองและทางโรงเรียนเนี่ยจะได้มีการนำความรู้ในส่วนนี้ไปเผยแพร่ให้กับนักเรียนในโรงเรียนของเรานะครับวันนี้ขอบคุณแพทย์หญิงเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ